สนับสนุนโดย ฉับไวการเกษตร คิดถึงเครื่องสับอเนกประสงค์ สับหญ้า สับหยวก คิดถึงเครื่องสับฉับไว เรายังมีหัวเกี่ยวหญ้าติดรถไถเดินตาม ซองบังคับโคกระบือ พันหญ้านาย และรับผลิตอุปกรณ์ทางการเกษตรทุกชนิด
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อชื่อเล่นชื่อลุงจ๊อก
ชื่อเล่นชื่อลุงจ๊อก
ชื่อจริงชื่อสันติ
ชื่อจริงนี่ควายผู้ที่ผ่านเมืองลุงจ๊อกมาที่มีชื่อเสียงในวงการเราหน่อยนี่มีตัวไหนบ้างครับลุงจ๊อกเป็นควายผู้
ฝ่ายผู้ก็มีเจ้าโชค
เจ้าโชคโชคนี่ก็คือโชค
เจ้าโชคชลบุรี
โชคชลบุรีก็คือเจ้าตัวนี้จ๊อกครับควายตัวนี้ก็คือเจ้าโชคชลบุรี
ตัวนี้ครับนะครับ ครับผม
ครับผมเจ้าโชคชลบุรีนี่เพิ่นเป็นลูกของใครครับลุงจ๊อกเล็กเด็กแดงที่เกิดขึ้นมาใหม่นี่ก็คือแสดงว่าเป็นลูกของเจ้าโชคชลบุรี
ครับผม
ครับผมครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมครูวุฒินะครับพี่น้องครับมีโอกาสนะครับผมได้มาเยี่ยมมาชมนะครับพี่น้องครับเป็นอีกฟาร์มหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะครับพี่น้องครับของจังหวัดพิจิตรนะครับพี่น้องนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งขอกหนึ่งตำนานนะครับพี่น้องครับที่อยู่ในวงการควายเฮ้านะครับผมหลายๆคนนะครับผมละแวกนี้บ่ว่าทางสเปนทางอุทัยธานีนะครับพี่น้องครับหรือว่าอยู่ในโซนละแวกละแวกนี้นะครับพี่น้องกสิหูจักลุงเพิ่นดีนะครับพี่น้องครับเป็นคนที่มีชื่อมีเสียงนะครับผมจับกล้วยมาหลายปีแล้วนะครับผมหลายสิบปีนะครับพี่น้องคู่ก็ยังบ่ทันได้ฮู้ประวัติเพิ่นชัดเจนนะครับพี่น้องครับเฮาก็สิได้ฮู้ไปพร้อมกันภายในมื้อนี้นะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นการบ่เป็นเสียเวลานะครับพี่น้องนะครับผมก็ซอยกันกดไลค์กดติดตามนะครับพี่น้องส่องครูวุฒิคนเมืองศรีนะครับพี่น้องครับครับผมคุณลุงสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณลุงครับแนะนำตัวหน่อยว่าคุณลุงชื่ออะไรครับ
ผมชื่อชื่อเล่นชื่อลุงจ๊อก
ชื่อเล่นชื่อลุงจ๊อก
ชื่อจริงชื่อสันติ
ชื่อจริงนี่คือชื่อสันติ
ชื่อ
นะครับผมก็คือคุณลุงสันตินะครับผมหรือว่าลุงจ๊อกเนาะ
ครับผม
นะครับผมโอ้ลุงจ๊อกแสดงว่าเป็นคนเดียวกันไหมที่ว่าผู้พันอะไรผู้พันอาร์ต
อ่าผู้พันอาร์ตครับ
นะครับผมกล่าวหาตลอดเลย
ครับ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 
นะครับผมที่อยู่หนองบัวแดงไหมโซนโซนนู้นนะครับนะ
ครับผม ครับผมครับผม
ครับผมนี่แหละครับพี่น้องลุงจ๊อกนะครับพี่น้องครับพิกัดนี่อยู่ตรงไหนครับลุงจ๊อกครับ
ครับ ครับ พิกัด
พิกัดของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากจะมาหาลุงจ๊อกนี่
อ๋อ อ๋ออ่าบ้านหนองค้า
บ้านหนองค้า
อ่าหมู่สี่ตำบลวังทับไซครับ
ครับผมขึ้นหมู่สี่นะครับผม
ครับหมู่สี่ตำบล
ตำบล
วังทับไซ
วังทับไซอำเภอ
สากเหล็ก
สากเหล็กนะครับผมจังหวัดพิจิตร
จังหวัดพิจิตร ครับผม
อยู่นี่มันอยู่ใกล้ตรงไหนส่วนไหนของจังหวัดอะไรนี่ครับ
อ่าส่วนส่วนติดกับพิษณุโลก
ติดกับพิษณุโลก
ครับ
ออกจากพิษณุโลกมาประมาณ
ก็อยู่หกสิบโล
หกสิบกิโล
ครับ
นะครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับเป็นที่ไปที่มานะครับผมเผื่อว่ามีพี่น้องเนาะชาวควายเราอยากมาเยี่ยมชมนะลุง
ครับผมครับผม
มีพี่น้องเรามาตลอดไหมครับผม
มามามาตลอดครับ
มาตลอดเลยนะครับผมแล้วฟาร์มเรานี่ลุงจ๊อกครับผมขอเบอร์โทรไว้ก่อนเผื่อว่ามีพี่น้อง
ครับผม
เอฟ ซี อยากโทรหาลุงจ๊อกครับผม
ครับผม เบอร์ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
แปดสี่เก้าสองครับ
แปดสี่เก้าสองนี่ก็คือเบอร์สายตรงลุงจ๊อกเลยเนาะ
ครับผม
ครับผมพี่น้องครับ
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นข้วยนะครับผมข้วยผูนะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับผมพี่น้องที่หลายคนยังบ่ทันเคยเห็นนะครับพี่น้องหรือว่าอีกที่หลายอีกหลายคนนะครับผมที่ยังบ่ฮู้จักนะครับพี่น้องเฮากับสิมาฮู้จักพร้อมกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นนั่นเดี๋ยวผมสิถามลุงจ๊อกก่อนนะครับว่าลุงจ๊อกเลี้ยงควายมากี่ปีแล้วครับผม
ผมเลี้ยงควายมาสิบสองปีแล้วครับ
สิบสองปี
ครับผม
ก่อนหน้านี้ทำอะไรลุงจ๊อกครับ
ก็เลี้ยงวัวมาครับ
เลี้ยงวัว
ครับ
วัวนี่เป็นวัวบามันหรือว่าวัวไทกี้บ้านเรา
เป็นบาร์มัน
เป็นบามันเลือดร้อยเลย
ครับ
โอ้โหกี่ตัวครับลุงจ๊อก
โอ้ผมซื้อคล้ายๆว่าผมซื้อมาขุน ซื้อมาขุนอยู่บางครั้งก็อาจจะสองร้อยร้อยห้าสิบ
ครับผม
อยู่ๆมันวัวนี่มันมันดูจะเลี้ยงยากเลย ผมก็ลองมาเลี้ยงควายดูครับ
ครับผมลองมาดูใช่ไหม
ครับ เลี้ยงควาย
พอลองกลับมาแล้วปุ๊บไปยังไงกลับไปหาวัวไม่ได้แล้ว
ก็ดีกลับกลับไปหาวัวมันลืมไปเลยว่าผมเคยเลี้ยงวัวมาก่อน
ใช่ไหมครับผมโอ้โหนะครับผมและลุงจ๊อกครับเริ่มแรกเลยนี่
ครับผม ครับ
ควายลุงจ๊อกนี่มีกี่ตัวครับทั้งหมดในคอกเนี่ยเริ่มแรกเลย
เริ่มแรกที่ควายที่ เพิ่งพัฒนาสายพันธุ์นี่ผมเริ่มแรกอยู่สิบแม่
สิบแม่ครับผม
ครับ
แล้วก็มีพ่อพันธุ์ประจำคอกเราไหม
มีพ่อพันธุ์ประจำคอก แล้วก็อยู่ๆมาก็ ขายพ่อพันธุ์ประจำคอกเจ้าแสนไปก็ เอาเจ้าโชคมาอยู่
แสนแสนนี่คือเจ้าแสนไหนครับ
เจ้าแสนพิจิตรนี่ครับ
แสนพิจิตรครับผมโอ้แสดงว่าเป็นควายเก่าของลุงจ๊อก
ครับ ครับผม
แล้วทีนี้ควายผู้ที่ผ่านเมืองลุงจ๊อกมาที่มีชื่อเสียงในวงการเราหน่อยนี่มีตัวไหนบ้างครับลุงจ๊อกเป็นควายผู้
ฝ่ายผู้ก็มีเจ้าโชค
เจ้าโชค
ตัว
โชคนี่ก็คือโชค
เจ้าโชคชลบุรี
โชคชลบุรีก็คือเจ้าตัวนี้
ตัวนี้ครับ
นะครับผมพี่น้องจะเฝ้าไว้เบิ้งนะครับพี่น้องครับต้องเว้าแนวอื่นก่อนนะครับผมเอาไว้ช็อตนะครับผมเอากลางๆและที่ซอยพี่น้องในหูจัก
ครับ
นะครับผมแล้วทีนี้ตอนนี้ควายลุงจ๊อกนี่มีทั้งหมดกี่ตัวครับผม
มีอยู่ควายพัฒนาฝึกลูกเจ้าโชคนี่ก็อยู่ประมาณแม่ลูกด้วย ตัวเล็กด้วยอยู่ประมาณแปดสิบตัว
ประมาณแปดสิบตัวก็คือพูดง่ายๆเลยก็คืออยู่นี่ตัวแม่บล็อกจริงๆเลยประมาณกี่ตัวลุงจ๊อก
โอ้ผมไม่ได้นับสักทีนึง
ไม่นับสักทีหนึ่งแต่คุณเดินดูมาเมื่อกี้นี่โอ้
ครับ
ละลานตาไปหมดเลยเป็นควายที่เราพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเองใช่ไหมลุงจ๊อก
ครับ ครับ พัฒนา
เราไม่ได้ไปซื้อควายจากไหนเข้ามาใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับ ซื้อจากพิจิตรนี่เลย
เป็นควายเก่าพิจิตรเลย
ควายควายเก่าพิจิตรนี่ครับ
ไม่ได้มาจากอีสงอีสานอุทงอุทัยไม่มีเลย
ไม่มีครับ ไม่มีเลยครับ
อืมนะครับผมมาเบิ่งควายพิจิตรถ้าใครอยากดูว่าควายพิจิตรมันตัวแบบไหนนะครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเกษตรกรเท่านั้นลุงจ๊อกเนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับผมแล้วทีนี้ควายอยู่นี่นะครับผมก็คือมีที่ไปที่มาชัดเจนทุกตัว
ครับ
นะครับผมลุงจ๊อกสามารถตอบได้ทุกตัวเลยว่าตัวนี้มาจากนี่จากนี่รู้หมดเลย
ได้ครับได้ครับรู้ครับ
นะครับผมเพราะส่วนมากคนมาดูนะครับผมจะคิดว่าเป็นควายของเป็นเหล่าของอีสานเนาะเพราะว่ามันเป็นลักษณะเนื้อตันดี
อ่า ใช่ครับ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 
ครับผมแต่ทีนี้พอเรามาถามลุงจ๊อกปุ๊บปรากฏว่าเป็นควายเหล่าเก่าเหล่าแก่ที่ดั้งเดิมอยู่ที่จังหวัดพิจิตร
ครับ
นะครับผมที่ลุงจ๊อกรวบรวมไว้ได้เนาะ
ครับ ครับครับ
เพราะในสมัยนั้นลุงจ๊อกบอกว่าลุงจ๊อกเคยเป็นนายฮ้อย
นายหอยอยู่
นะครับผมก็คือซื้อควายมาซื้อมาขายไปบ้างเนาะครับผมแล้วทีนี้ก็ได้เก็บไว้
ครับผม ครับ
ทีนี้ก็คือไม่ได้ไม่ฮ้อยแล้ว เลี้ยงอย่างเดียว
<chuckles> เป็นเกษตรกรมั่ง
ครับผม
เลิกจากเป็นนายฮ้อยก็เป็นเกษตรกร
ครับผมเป็นเกษตรกรเลยนะครับผม
ครับผมครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นทีไปตีมาแล้วทีนี้ควายที่อยู่ในคอกลุงจ๊อกณตอนนี้นะครับผมพี่น้องประมาณแปดสิบกว่าตัว
ครับ
นะครับผมอันนี้ไม่ได้รวมควายขุน
ครับไม่รวมไปคน
นะครับผมแล้วทีนี้ลูกตอนนี้ก็คือมีลูกเล็กเด็กแดงออกมาเนี่ยก็คือเป็นลูกเจ้าโชคชลบุรี
เจ้าโชค ชลบุรีครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับเจ้าโชคชลควายตัวนี้ก็คือเจ้าโชคชลบุรี
ลุงจ๊อกชลบุรีนะ ครับผม
ครับผมเจ้าโชคชลบุรีนี่เพิ่นเป็นลูกของใครครับลุงจ๊อก
โอ้ไอไอตรงนั้นไม่ไม่ไม่รู้เลย
แม่แม่เขาไม่รู้
ไม่ไม่รู้เลยครับ
อันนั้นไม่รู้เลย
ไม่รู้ไม่รู้ครับ
รู้แต่ว่าเขาเป็นควายที่ชื่อโชคชลบุรี
ครับ
แล้วทีนี้ลุงจ๊อกซื้อมาจากใครครับ
ผมซื้อต่อจากเอกสนสิริ
เอกสอนสิริ
ครับ
นะครับผมแล้วทีนี้ลุงจ๊อกรู้ไหมว่าควายตัวนี้มันเคยผ่านมือใครมาบ้างแล้วครับ
ผมรู้อย่างเดียวว่าเคยอยู่กับพี่วงคนชลบุรีมาก่อนเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
อยู่กับนวง
ครับ
ครับผม
ครับ
นวงที่ชลบุรี
ครับ
ครับผมแสดงว่าควายตัวนี้นี่เป็นควายเหล่าของจังหวัดชลบุรีเลย
ครับผม
ครับผมและลุงจ๊อกครับแล้วทีนี้เจ้าโชคชลบุรีนี่ตอนนี้นี่เขาอายุได้กี่ปีแล้วครับลุงจ๊อก
ผมก็ไม่ไม่รู้ว่าแต่ผมคำนวณอยู่ประมาณสิบห้าปีครับ
ประมาณสิบห้าปี
ครับ
มาอยู่กับลุงจ๊อกได้กี่ปีแล้วครับผม
ห้าปีแล้วครับ
มาอยู่กับลุงจ๊อกได้ห้าปี
ครับ
นะครับผมแสดงว่าควายที่อยู่ในคอกรุ่นๆหรือว่าเป็นลูกเล็กเด็กแดงที่เกิดขึ้นมาใหม่นี่ก็คือแสดงว่าเป็นลูกของเจ้าโชคชลบุรี
ครับผม
ครับผมโอ้ยพี่น้องสะออนหลายนะครับพี่น้องครับเจ้าโชคชลบุรีนะครับพี่น้องพอใหญ่ครับมาอยู่น้ำลุงจ๊อกได้ประมาณห้าปีแล้วนะลุงจ๊อกเนาะนะครับผมนี่แหละครับพี่น้องแล้วตัวนี้นี่เราได้เปิดผสมจริงไหมลุงจ๊อกหรือว่ายังไงครับ
ก็ยังไม่เคยเปิดผสมจริงเลยก็ไม่เราก็ยังไม่กล้าว่าจะผสมแล้วมันเป็นอะไรขึ้นมาเงี้ย
ครับผม
ผมก็เลยไม่ได้ผสมผมผสมแต่ในคอกก่อน
เราผสมแต่ในคอกก่อน
ครับผม
ในระยะเวลาห้าปีคือผสมแต่ในคอก
ในคอกครับ
แล้วทีนี้ เรามีน้ำเชื้อของโชคชลบุรีไหมครับ
ไม่มีครับ ผมไม่มีเลยไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยไม่ได้รีดเลย
ครับไม่มี
ลุงจ๊อกคือมีมีมีอ่ามีแผนว่าจะรีดแบ่งพี่น้องเกษตรกรเราไหมครับ
ก็ไม่มีเพราะว่าผมไม่ไม่พร้อมครับ เรื่องเรื่องรีดน้ำเชื้อนี่อะไรผมไม่พร้อมครับเนี่ย
ครับผมก็คือหนึ่งเอาง่ายๆเลยก็คือเราไม่ค่อยจะสันทัดเรื่องนี้เท่าไหร่เนาะ
ไม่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 สันทัดครับ
ครับผมก็คือเราก็อยู่เลี้ยงแบบบ้านๆธรรมชาติธรรมชาติแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ลูกชลบุรีก็สามารถมาแบ่งได้ที่คอกเลย
ครับบ้านๆนี่เองบ้านๆนี่เอง ก็อ่ามาแบ่งได้ครับ
นะครับผมก็คือราคาก็อยู่ที่เริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ครับลุงจ๊อก
ก็ ก็เริ่มต้น มันมีหลายราคาอย่างมีสองแสนมี สามมีสามแสนมีก็มีหกแสนขึ้นไปก็มี
ครับผมหกแสนมีขึ้นไปก็มี
มีมีมี
ก็แล้วแต่เกรด
แล้วแต่เกรดดู
นะครับผมก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือมาดูตามแม่พันธุ์ลักษณะเนาะลุงจ๊อกถ้าเกิดตัวไหนแม่พันธุ์ที่มีความสูงที่มันมาตรฐานหน่อยก็อาจจะเป็นราคาที่มัน
ครับครับครับ ครับ ครับผม
โอเคขึ้นไปบ้าง
ครับผม
นะครับผมแต่ถ้าเป็นแม่พันธุ์ที่เราก็เป็นสายพัฒนาเราก็สามารถแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรได้ในราคาที่
ครับ ได้ก็ได้ครับ ได้ครับ
เกษตรกรแตะต้องได้
ครับผมครับ
นะครับผมพี่น้องนะครับผมนี่คือเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับพี่น้องครับที่คูดมีโอกาสนะครับผมได้พาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมมาชมมาเบิ่งเจ้าโศกชลบุรีนี่แหละครับพี่น้องครับตัวจริงเสียงจริงต้องมาดูตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อใหญ่อีหลีครับผมใหญ่คักแท้นะครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็บ่ได้เปิดผสมจริงพร้อมนะครับผมอยากได้ก็คือต้องมาเบิ่งนะครับพี่น้องครับแล้วก็ต้องมาซื้อเอาลูกน้ำเพลินเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนี่ฝากไว้น้ำพีนะครับน้ำพีน้ำนองเฮาให้หูจักไปทวนหน้านะครับพี่น้องครับบาทที่นี่นะครับผมครูได้ดำเนินรายการนะครับพี่น้องมาฮอดช่วงสุดท้ายแล้วนะครับอยากถามลุงจ๊อกนะครับผมอยากให้ลุงจ๊อกนะครับผมฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเราลุงจ๊อก
ครับ
คนที่เขามาเลี้ยงควายใหม่แล้วก็คนที่เขากำลังอยากเข้ามาเลี้ยงควายสายพัฒนา
ครับ
นะครับผมอยากให้ลุงจ๊อกฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเราหน่อยครับลุงจ๊อกครับ
ก็อยากให้พี่น้องเรา หันมาเลี้ยงควายเป็นอาชีพเสริม
ครับ ครับผม
อ่าหรือ
เอาเป็นหลักเลยไม่ได้เหรอลุงจ๊อก
ก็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 ใครมีทุนน้อยกับเสริมก่อน
อ่ะเสริมก่อน
ถ้าใครมีเงินก็เป็นหลักเลยครับ
เป็นหลักเลยแต่ตอนนี้ก็คือลุงจ๊อกเป็นยังไง
ครับผม เป็นหลักครับ
เป็นหลักเลยนะครับผม
เป็นหลักเลยครับ
โอเคครับต่อเลยครับลุงจ๊อกครับ
ครับ ครับผม
ตอนแรกมาดีได้พี่น้องเสียให้พี่น้องนะครับผมเอาเป็นอาชีพเสริมนะครับผมแต่ตอนนี้ลุงจ๊อกเป็นหลักแล้วนะครับ
เป็นหลักแล้วครับ
อ่ะโอเคครับเรื่องราคาควายทีนี้ลุงจ๊อกครับฝากถึงพี่น้องเราหน่อยว่าต่อไปอนาคตจะเป็นยังไงบ้างครับลุงจ๊อกในระยะเวลาที่ลุงจ๊อกเลี้ยงมานี่สิบกว่าปีนี่ลุงจ๊อก มีราคาควายที่มันลงหวบภาพลงไปเลยไหมหรือว่ายังไง
ไม่มีครับไม่มีครับมีแต่แพงขึ้นไป ไม่จากเมื่อก่อนนี้ตัวนึงสองหมื่น สองหมื่นขึ้นมาสามหมื่นสี่หมื่นก็มีหลักแสนหลักล้าน
ครับ
ครับ
มีแต่ขยับไปเรื่อยเลย
มีแต่ขยับขึ้นไปเรื่อยครับ ไม่มีไม่มีลดลง
อืม
ผมยังมองไม่เห็นเลยว่ามันจะลดลงสักขนาดไหนมีแต่แพงขึ้นไปขึ้น
ใช่ไหมครับผม
ไปครับผม
แล้วทีนี้การบริหารจัดการในคอกในฟาร์มเรานี่เราใช้แปลงหญ้าประมาณกี่ไร่ครับลุงจ๊อก
ผมมีที่ดินอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบไร่แต่ว่าผมก็เหมือนมีหญ้าอยู่ประมาณยี่สิบไร่
ครับผมยี่สิบไร่
ครับ ครับ
พอไหมลุงจ๊อก
ก็มีฝุ่นข้าวโพดเสริม
ฝุ่นข้าวโพดแล้วลุงจ๊อกเราให้กินข้าวฝุ่นข้าวโพดแบบนี้เอาที่ควายลุงจ๊อกอ้วนๆนี่คือมีหัวอาหารไหมครับ
ผมไม่ไม่ได้ใช้หัวอาหารเลยมีฝุ่นข้าวโพดกับหญ้าครับ
มีแต่ฝุ่นข้าวโพดกับหญ้า
ครับผม
แล้วทีนี้ฝุ่นข้าวโพดกับหญ้านี่ก็คือมันมันมีมันมีโอกาสที่มันจะเป็นผังผืดหรือว่าผสมติดยากอย่างนี้มีไหมลุงจ๊อก
ไม่มีครับนอกจากว่ามันไอไอเรื่องไอเรื่องผสมติดยากหรือติดง่ายนี่มันเป็นแล้วแล้วแต่เพราะว่าสัตว์มันก็เหมือนคนน่ะบางครั้งมัน ไม่ติดก็มี <laughs> อย่างคนคนรวยอาจจะไม่มีลูกก็มีครับ
ครับผม โอ้เนาะ
เนี่ยครับก็เหมือนกันครับผมดูแล้วนะ
ใช่ครับ ก็ก็เหมือนคนเนาะ
ครับผม
ครับผมถ้าอย่างนั้นก็คืออันไหนที่ว่าเราสามารถหนึ่งลดต้นทุนได้
ครับ
นะครับผมหรือว่าเรามีวัตถุดิบที่อยู่ใกล้เราเราก็สามารถใช้ได้
ครับผม ใช้ได้ครับ
นะครับผมแต่เรื่องตรงนี้ก็คือเอาว่าก็บอกง่ายๆเหมือนซื้อหวยเนาะลุงจ๊อกเนาะ
ครับผม
บางคนซื้อไม่ซื้อยี่สิบบาทถูกแต่บางคนซื้อตัวละห้าแสนคูณห้าแสนไม่ถูกก็มี
ไม่ไม่ครับมีครับมีครับ
นะครับผมพี่น้องนี่แหละครับผมเป็นอีกหนึ่งทางเส้นทางหรือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับผมของลุงจ๊อกอยู่นี่นะครับพี่น้องจะไม่มีฟางเลยนะครับ
ครับผม ครับ ไม่มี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 แต่หญ้า
มีแต่หญ้า มีแต่หญ้าสดกับฝุ่นข้าวโพด
ฝุ่นข้าวโพด
นะครับพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องครับเป็นอีกหนึ่งขอกหนึ่งตำนานนะครับพี่น้องครับมือนี้คู่วุฒินะครับผมถือว่า จูใจนะครับพี่น้องครับถือว่าได้พาพี่พี่น้องมาเบิงมื้อนี้กันมีกำลังใจหลายครับพี่น้องมีกำลังใจสู่ซอยกันนะพี่น้องนะครับผมมาเบิงเพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับผมคุ้ยเพิ่นมีแต่ตัวอ้วนเลยนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับผมครูวุฒิขอบบุญขอบคุณนะครับผมลุงจ๊อบนะครับพี่น้องครับลุงจ๊อก
ลุงจ๊อกครับ
ลุงจ๊อกนะครับพี่น้องครับอ่ามากๆเลยนะครับผมในการต้อนรับในการโอ้ลุงจ๊อกเป็นกันเองครับพี่น้องมาหอดลงจากรถว่าเป็นตาลุงจ๊อกเป็นคนเลี้ยงควายพี่น้องบ่ได้คือเราเป็นเจ้าของฟาร์ม <laughs> อยู่แบบสมถะเลยนะลุงจ๊อกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณขอบคุณนะจ๊อกครับสวัสดีครับลุงจ๊อกครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับครับสวัสดี